เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ วันนี้อยู่กับ ไอ พี บี จี นะ อยู่กันใน เอ่อ B Beyond Blue อ่านผิดอ่านถูกไงต้องขออภัยด้วยกันนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอตั้งค่าเสียงแป๊บปื๊ดสักแค่นี้พอ โอเค มา อ่า โอเค ได้ยินเนาะ เออ ถ้าเสียงเบา เสียงรบกวนเข้าไงต้องขออภัยด้วย ก็ต้องขออภัยจริงๆสำหรับ เอ่อ ในการที่หายไปนานเลย ยอมรับว่าดองคลิป แต่คลิปนี้ไม่ได้ดองนะ เออ โอเค แล้วก็ คือช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่แบบว่าทำงานด้วย แล้วก็หมดไฟ ใช่ เกมกับเพื่อนก็ไม่ได้เล่นเลยพักนี้ อืม พอใจพวกมึงยัง อืม โอเค ก็วันนี้ก็ไม่รู้ดิ ก็คืออันนี้เป็นช่วงที่ผมตั้งใหม่นะ ก็คือแบบว่าช่วง เอ่อ อะไรวะ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ อาทิตย์นี้แจกอะไร เออ ดีวะ เอาเป็น เออ เดี๋ยวดูใน playlist แล้วกันว่าผมตั้งชื่อว่าอะไร ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันเนาะ โอเค ขอไปดูกราฟิกก่อน option เอ่อ audio เสียง มีแบบ โอ้ <laughs> โห ขนาดนี้เหรอ โอเคไหม เราจะปัดดูกราฟิก เอ่อ โอเค เดี๋ยวลองเล่นธรรมดาธรรมดาไปก่อนแล้วกัน อันนี้คีย์ อันนี้ โอเค มากดเริ่มเกมกัน New Game Beyond Blue คือผมเห็นมาสักพักคือเป็นเกมแบบสำรวจมั้ง เออ สำรวจใต้น้ำเลย ถ้ามีซับ ซับไทยจะดีมากเลย ผมพูดตรงนะ อืม ถ้ามีซับไทยมันจะดีมากเลย แต่ว่าคงไม่มีหรอก
I'm generally not a woo-woo kind of person.
อันนี้ผมแปลไม่ออกนะ อืม
If I don't get something, I want to unpack it, get the facts.
คือ <coughs>
But the ocean,
ก็ช่วงนี้ก็คือ ทำงานนั่นแหละครับ
it's a part of me.
แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเกม
You could say it runs in my blood.
ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยกับเพื่อนบางนี้จริงๆ ก็คือหน้าคอมผม
My grandmother was a freediver,
นี่คืออยากจะถ่ายดูมาก แม่งฝุ่นอยากใยอะไรสารพัดเลยเว้ย
an ama. She helped me feel its rhythm and
อืม จริงๆ อืม แบบ
understand how one breath could last a lifetime.
อยากใยเยอะมากช่วงนี้ห้องผมอะไรมานะ คือหน้าคอมผมแทบไม่ได้แตะเลยเว้ย อืม แบบเยอะมากเลยอืม
We dove so often the memories all run together.
บางครั้งก็ว่างๆว่าจะปัดอยู่แหละ แต่ก็นะ คงไม่ค่อยมีเวลา โอเค เหมือนเป็นเกมสำรวจอะไรประมาณนั้น ก็ผมเห็นมาสักพัก ก็พอดีว่าไม่ใช่สักพักหรอก
Except one.
เห็นมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่าทาง Epic จะแจกนะ
And I wished I could stay down forever.
อืม ก็ผมจะช่วงนี้ก็คือไม่รู้จะทำอะไรก็คือแบบว่าว่างๆอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยว มีเกมอะไรจาก Epic ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ เป็นเกมอะไรแนวไหน อืม เนาะ ประมาณนั้น เสียงอะไรวะ ป๊อปแป๊ะ ป๊อปแป๊ะได้ยินปะ เสียงมันก็น่ารำคาญ ดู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 ยัง
The ocean cast its spell on me that day.
อืม
And its mystery still consumes me.
อื ม คือไม่รู้ว่าเป็นเนื้อเรื่อง คือผมไม่ได้มาเล่นเป็นเนื้อเรื่องนะ ผมเล่นให้ดูว่าตัวเกมมันเป็นยังไง เล่นแบบประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะ โอเคป่ะ เออ ถ้าอาทิตย์ไหนอาทิตย์ไหนมีเกมที่น่าสนใจอะไรเงี้ย ผมก็จะเอามาลงของ Epic เนาะ เกมแจกฟรีก็รู้ๆอยู่นะ สายฟรีอยู่ได้ครับ <laughs> Epic Game ครับ
Day one, submerged atoll in Western Pacific.
ตัวหลักเราเป็นตัวละครหญิงเนาะอืม
It's great to be diving again.
เอ อเดี๋ยวแป๊บ
I'm anxious to find our sperm whale family and look in on our mother-to-be.
นึงนะ ก็คือแบบ ยังไงอะคือ
I'm also excited to test out Andre's new tech.
เขาแจกฟรีอะไรเงี้ยใครที่แบบติดตาม Epic บ่อยๆ
Ocean X is expecting a
เช่นผมแล้ว
huge audience for our first live stream,
หลายๆคน นะ
given how bad things were in his region a few years ago.
ที่ ที่ยังแบบว่าไงเขาติดตาม แล้วเขาจะแจกฟรีหลายเกมอะ
No pressure, though. Ready to dive.
ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ จี ที เอ กลับมาแล้วกันเนาะ อืม เออมันเขาบอกว่า เอออะไรเนี่ย วันที่หนึ่งเกาะปะการังไอ้จมอยู่ใต้น้ำเออแปซิฟิกตะวันตะวันตกเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ดี เออเป็นเรื่องที่ดีที่ได้ดำน้ำอีกครั้ง เออ ฉันกังกังวลพบกับอะไรวะ ฉันกังวลที่จะพบครอบครัววาฬสสเปิร์มของเราและมองว่าหาว่าที่อะไรวะเนี่ย เออ ว่าอะไรวะ มองหาว่าที่แม่ของ ของเราฉันยังรู้สึกตื่นเต้นอ่านอ่านไม่ทัน บอกว่าตื่นเต้นที่ได้จะทดสอบเทคโนโลยีใหม่ของอันเดอันเดสหรออันเดส อันอันเดรเฮียสักอย่าง เอออ่านอ่านผิดอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วย นะ เออโอเวอร์ คาดว่าจะมีผู้ชมจำนวนมากเอ่อกำลังรับการ stream แบบสดครั้งแรกของเราเมื่อพิจารณา ดังนั้นเอ่อสิ่งที่เลวร้ายในช่างแม่งไอ้เหี้ยขี้เกียจอ่านละ อืม คืออันนี้แปลเอานะใช้ใช้ไอ้โปรแกรมแปลเนาะ อืม โอเคมา แปลผิดแปลถูกกูเห็นฉลามแล้ว ไอ้กราฟิกใช้ได้ใช้ได้อยู่ มันไม่ใช่ Survival อ่ะมันเป็นเกมแนวเอ่อแบบสำรวจอะไรประมาณนั้นบอ ไหนตัวละครเราอยู่ไหน
I'm in and okay.
โอ้โหภาพใต้น้ำ ดูดิผู้ ชม
Hey, Mariah, how's the new suit?
เดี๋ยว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 เอาว่ายไง
Nice. A bit itchy, but I've had worse.
อ๋ออ๋อ นี่ว่ายขึ้น
How are you breathing?
อ๋อ spacebar shift
Breathing easy. This rebreather is amazing.
shift เพิ่มแรง
Feels like I'm freediving.
โอเคหันหน้าลง
Genuine compliment. Hmm. Should have caught that on the live stream.
ลงได้ลึกขนาด ไหนวะ
Uh, give me a few minutes. I want it to be amazing, and I'm still getting used to this A R visor.
คือ ที่ผมสังเกตอะมันมันมัน ลงได้ลึกนะ บอกเลยมันไปได้ลึกอะคือเป็นเกมสำรวจท่านผู้ชมเข้าใจปะ เกมสำรวจจ้าจ๋าเลยเว้ยคือไม่รู้ว่าจะลงไป นี่ความลึกอยู่ที่หกสิบเมตรป่ะหกสิบเมตร ลงไปลึกโอ้โหนี่สุดแล้วเหรอ น่าจะใช้เครื่องประมาณนั้นโอเคยัง เชี่ยแบบ ผมเป็นคนชอบอะไรแบบนี้นะเว้ยแต่ถามว่ากลัวไหมก็มีกลัวบ้างอะไรเงี้ย จริงๆนะผู้ชมกลัวป่ะผมเห็นเอ่อคลิปของพี่สกิททีวีเขาที่เขาทำแบบว่าความลึกระดับนี้จะมีตัวอะไรอาศัยอยู่บ้างประมาณนั้นเนาะเออป่ะก็ประมาณนั้นว่าจะทำแต่ไม่ไม่ดีกว่าเออโอเคอันนี้มาเล่นเกมให้ดูเนาะอืม ว่าระบบ gameplay เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืม โอเคเห็นกระเบนละอืมดูภาพดูภาพ มีสแกนอ๋อ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายว่ายให้มันดีๆก่อน โอตูด <laughs> โอเคสแกน อืมไปใกล้ไปใกล้ไปใกล้ อืมอ๋อเนี่ยสแกนอืม กด P เพื่อดู กระเบนราหูอืมโอเคแต่เราไม่อ่านอะไรเยอะเนาะ โอเคเดี๋ยวดิ
Done. How many scans before the A I is trained on a creature?
ขอได้ ปะ
It will vary.
<laughs>
There are many factors that affect the confidence level of a match.
ขึ้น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 ได้ ปะ
So you don't know. Got it.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้น
Now point me to the buoy so I can try the hydroponics.
ขึ้นขึ้นขึ้นได้ปะ
I want to make sure all the tech is working before you stream.
โหไม่ สมจริงเลยสุดแค่เนี้ยสุดปะ สุดแล้วอ่ะตรงไหนอีก
Irina, how you feeling?
Haven't thrown up today.
เจ็ดสิบ เมตรเลยเหรอ
Well, it's still early.
You gonna be okay with the live stream?
อ๋อ stamina มีเกาะปลากระเบนไปได้ปะ
Hmm. I may let you do most of it.
โอเคแมนต่อครับ
Once you reach the buoy, you can triangulate the sound of any animal.
ก็หลังๆว่า ก็ส่วน Far Cry สี่พยายามจะทำให้จบเนาะผมก็ไม่อยากจะเทเทเกมกันแล้วก็
Thank you.
Mad Max ด้วยอะไรเงี้ยพยายามไม่อยากจะเทเกม เนาะ โอเคอืมไม่อยากจะเทเกมเยอะอะไรประมาณนั้นอืม แล้วก็ต้องขออภัยสำหรับการดองคลิปอันนี้กูยอมรับเลย Far Cry สี่ดองมาตั้งแต่โหนานละ นานอยู่นะหลายวันอยู่ตั้งแต่ ลงคลิป
That's close enough.
Mad Max ไปเออผม อัดวันนั้นเลยแล้วก็ไม่ได้ลง
You can use your dive watch to control the buoy from there.
อีกเลย อืมอันนี้อะไรเนี่ย เครื่องอะไรเซ็นเซอร์เหรอ อ๋อกล้อง
Refresh me on the controls.
Move the targeting circle around. Each sound will get louder when you are close to locking in on a mammal's location.
ตรงไหน อ๋อหาฝูงฝูงปลาโลมาเหรอไหนวะ ไม่ใช่อ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ โอเค นี่เหรออ๋อนั่นปลาวาฬเสียงเสียง นี่ไงเสียงเสียงปลาวาฬ
Mirai, if you're okay, I'm going to start the live stream.
วาฬสเปิร์ ม โอเคมันให้เราไปทางไหนไปโอ้โหอันนั้นปลาโลมา
Let's roll. Welcome to the OceanX livestream. I'm Doctor Mirai Soto, and I'll be your eyes and ears on this expedition.
อันนี้ใกล้ สุดป่ะ เปิดไลท์ด้วย อ๋อ
I'm joined today by two colleagues.
เขาเปิดไลท์การแบบว่า
Hello,
สำรวจอะไรเงี้ยใต้
I'm Andre.
ใต้น้ำโอ้นี่ไงอันนี้วาฬหลังค่อมใช่ไหมวาฬ
Hello, everyone. I'm Irina.
อืมกด M เพื่ออะไร โอ้โหบอกไปคุณเอ้ยดูแมป อืม อันนี้กดอืม
Looks like we've got our first singer.
Fantastic.
ดูเสียงดูเสียง อื
Hopefully on your next dive you can record his song to compare with other humpbacks in the area.
ม เอาน้องน้องหมุนตัว ตายแล้วจบเอาไม่ใช่เหรอ
Fun fact, in addition to being an engineering whiz, Andre is quite the musician.
อื ม ดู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 การหมุนตัวนะครับ
Are you still writing
Not for years.
ดูกัน
Dry spell?
More like raising teenagers.
มันมีข้างล่างเหรอโอเคน่าจบแล้วอันนี้ไปดูห้องอื่นต่อครับอืมก็พักครั้งนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมแหละแต่ก็พยายามทำนะ <laughs> เหมือนคนหมดไฟแต่ก็เออพยายามจะทำไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ก็ส่วน Resident สี่ Evil Remake นะรอกันยาวๆเลยไม่มีตังค์นะพูดตรงไม่มีเลยอืม
That looks to be a sperm whale. I think I saw this bull from the sub.
อันนี้น่าจะ เป็นวาน
I wonder how far he's traveled.
Once we have a reliable I D on him, I'll see if anyone has tracked him before.
หรือวานส เปิร์ม
Nice.
เนี่ยโอเคเราไปดูปลาโลมาดีกว่านี่ปลาโลมาปลาโลมาชอบงับคุณ
Can your A I parse drone sounds?
อื มสำรวจ
Not using this scanner,
ไม่ตัว นู้น
but I do have a new drone design that should be better at isolating the source of the sounds.
มานี่ไปไหน
Don't get too jealous, folks, just 'cause I'm swimming with dolphins.
ดอลฟิ
My grandmother always warned me that although they're cute, they can also be pranksters.
น
And today, also very noisy.
โอเคเป็นต่อครับนู้นหนึ่งสองสามสี่มีสี่ตัวแล้วอีกตัวไปไหนอะเอาไปไหนวะไม่มีแล้วอ่ะอันนี้เป็นปะการังน้ำตื้นเฮ้ยนี่วะนี่เนี่ยใช่ปะว่าใช่อ่าเรียบร้อย
Done. And maybe next time I can weigh in before on the number
จะไปไหนต่อโอ้โหร้อยเมตรบ้าป่ะพี่
scan.
As I mentioned, the confidence model is complex.
ชาย เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงอึ๊บ
You just want to find the whales.
Guilty.
Hey, Mirai, I'm seeing alerts on the South Buoy if you want to pull them down.
ก็อืมอันนี้ก็เป็นเกมแบบ
Okay, let's see what mysteries this buoy unlocks.
ชิลๆเงี้ย เกมสำรวจมากกว่าก็ฝากไว้เนาะก็ช่วงนี้ Epic แจกฟรีนะจนถึงวันพฤหัสหน้านะจริงๆมันแจกตั้งแต่วันพฤหัสตั้งแต่เมื่อคืนละเมื่อวานนี้มั้งเออก็ไม่ก็ไม่ได้รับนะเพิ่งมารับวันนี้แหละก็เพิ่งโหลดเสร็จเนาะอืมอีกเกมต่อไปว่าจะเป็นเกมอะไรก็คอยติดตามดูแล้วกันเนาะอืมอันนี้ก็เดี๋ยวเล่นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วกันอืมก็เดี๋ยวถ้ามีเกมอะไรใหม่ๆจาก Epic Game ที่เขาอัพอะไรเงี้ยผมว่าก็เดี๋ยวมาเล่นให้ดูเอ่อถ้าเกมไหนเล่นแล้วมันสนุกยังไงจะเล่นเป็นเนื้อเรื่องหรือยังไงก็ว่ากันไปโอเคสำรวจนี่ไปเหาฉลามปะวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อืมเกมสำรวจโลกใต้น้ำอันนี้ฝูงปลาโอ๊ตปวดขาโอเคไปต่อ นวดนวดแป๊บ โอ้ย อ๋อเนี่ย ของเค อันนี้ขอสำรวจก่อน มีแต่ปลา ดีนะไม่มีปัดโอเคไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เดี๋ยวคุกคุก อันนี้เหมือน checkpoint วะ ไม่ใช่ checkpoint ดิ เปิดเครื่องเปิดเสาอะไรอย่างงี้เปล่า โอเค ขึ้นเสียง ไปตรงไหนอีก ตรงนี้เหรอ อ่า อันนั้นก็วาน อันนี้ โอเค อันนี้ไป อ๋อเกมมันน่าจะประมาณนี้มั้งเออ
Uh, what is that sound? Did I break something?
เนาะ
Uh, I've deployed acoustic modems to transmit weather sensors.
โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะ ครับ ไอพี บีจี ต้องขอลา ไปก่อนไว้เจอ
For those of you who have no idea what he's talking about, he means we use sound to transmit data,
กันใหม่ว่าจะเป็นเกมอะไรเนาะ ก็สำหรับ เอ่อ ช่วงเอ่อ อาทิตย์นี้แจก เกมอะไรดีหรือยังไง
so we can have Wi-Fi in the ocean.
ตั้งไงก็ช่างแม่งเออ ไว้เจอกันว่าผมจะตั้ง
Impressive.
playlist ยังไง เนาะ
What kind of band
ก็เดี๋ยวไปดูเกมอื่นแล้วกัน ว่าจะเป็นเกมอะไร
Like nineteen ninety style.
เพราะว่าเขาแจกสองเกมมั้ง อืม ก็ต้องขออภัยสำหรับการที่หายไปสักพักด้วยว่าติดงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็หมดไฟด้วยไม่มีอารมณ์ นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบไงขอคนหนึ่งหนึ่งไลค์นะ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ บ๊ายบาย